ตอนที่ 1 เจรจา ทูตแห่งการค้าเสรี ผมชื่อเสรี เป็นเจ้าของสวนเสรีผลไม้ไทย ถ้าเปรียบเทียบการทำธุรกิจเหมือนกับการเดินทางแล้วล่ะก็ การมีเพื่อนร่วมทางที่คอยให้คำปรึกษาสักคน คงช่วยให้เราไปถึงจุดหมายได้ดีอย่างแน่นอน แต่ จะหาเพื่อนแบบนั้นได้จากที่ไหนล่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงข่าวเศรษฐกิจ เป็นข่าวดีสำหรับนักธุรกิจที่ผู้นำประเทศสมาชิกอาเซียน 10 ประเทศ ได้ลงนามร่วมกันในพิมพ์เขียวประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน การลงนามครั้งนี้ถือเป็นการร่วมมือครั้งสำคัญของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจของอาเซียน ซึ่งจะเป็นการขยายช่องทางและโอกาสทางการค้าให้กับผู้ประกอบการของไทย อย่างไรก็ตาม ผู้ประกอบการและนักธุรกิจควรที่จะต้องเตรียมตัวให้พร้อม และปรับตัวเพื่อรองรับการก้าวไปของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้วย หากผู้ใดสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ หมายเลขโทรศัพท์ 02 507 7555 หรือเว็บไซต์ www.dtn.go.th
กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ เนโก้แลนด์ อะไรเนี่ย
สวัสดี เราคือเจรจา
เจรจาไหนอ่ะไม่รู้จักอ่ะ
เจรจา ทูตแห่งการค้าเสรี เราถูกประตูมิติดูดออกมาจากเนโกแลนด์ เอ๊ะ แล้วคุณล่ะชื่ออะไร
ผมชื่อเสรีครับ คุณเจรจามาที่นี่ทำไมเลยครับ
การที่เรามาเจอกันครั้งนี้ ต้องมีเหตุผลบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณและเนโกแลนด์ หรือว่าคุณกำลังคิดจะทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศ
ใช่ครับรู้ได้ไงอ่ะ
รู้สิเพราะคนที่สนใจเข้าเว็บไซต์ของกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ ก็แปลว่าสนใจเกี่ยวกับการขยายธุรกิจส่งออกไปต่างประเทศแน่นอน
จริงด้วยผมกำลังต้องการต่อยอดธุรกิจ นั่นรูปผมกับพ่อครับผมรับปากกับพ่อว่าจะพัฒนาสวนผลไม้นี้ให้เจริญรุ่งเรืองผมจึงอยากศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการนำเข้าและส่งออก
นั่นก็เป็นสิ่งที่เราเนโกแลนด์ถนัดที่สุดด้วย เพราะทุกคนทำงานเพื่อสนับสนุนการค้าเสรีที่เป็นธรรม แต่ละคนขมักเขม้นทำการศึกษาถึงตลาดการค้าทั้งในประเทศและภูมิภาคต่างๆทั่วโลก และก็ยังเจรจาเปิดตลาดให้กับเนโกแลนด์อีกด้วย ด้วยวิสัยทัศน์ก้าวทันกระแสการค้าโลก เจรจาเชิงรุกเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศ
ได้ฟังอย่างนี้แล้วอ่ะผมชักอยากรู้จักเนโกแลนด์แล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ตามมาเลย ขอต้อนรับสู่เนโกแลนด์
โอ้โห สวยจังเลย เห็นชาวเนโกแลนด์ดูมีความสุขในการทำงานดีนะครับ แล้วเขาทำอะไรกันบ้างครับ
เนโกแลนด์เปรียบเสมือนทูตการค้าเสรี ที่นี่เรามุ่งเน้นการรวบรวมและให้ข้อมูลด้านการค้า ไม่ว่าจะเป็นอัตราภาษี สิทธิประโยชน์ กฎระเบียบ ข้อตกลงทางการค้า และมาตรการต่างๆ ที่เกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศ โดยในช่วงนี้ ชาวเนโกแลนด์เราจะมุ่งมั่นเป็นพิเศษกับการเตรียมการในทุกด้าน เพื่อมุ่งสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558
โห ดีจังนะครับ อย่างนี้นักธุรกิจรุ่นใหม่ๆ ก็จะมีที่ปรึกษาที่ดีอย่างเนโกแลนด์
ใช่แล้วล่ะ เพียงแค่คลิกเข้ามาที่เว็บไซต์ www.dtn.go.th ทุกคนก็จะสามารถรับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเนโกแลนด์ของเราได้ และนี่ก็คือศูนย์กลางข้อมูลทั้งหมดของเนโกแลนด์ เราเรียกมันว่า โดมแห่งปัญญา ที่ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างเนโกแลนด์กับโลกของเสรี
นี่คืออะไรครับเจรจา
นี่คือศิลาบันทึกองค์ความรู้ด้านการเจรจาการค้าระหว่างประเทศ และสลักประเด็นยุทธศาสตร์ของเนโกแลนด์เอาไว้ นี่เป็นภาษาที่ต้องอาศัยความคุ้นเคยและชำนาญเป็นพิเศษ ซึ่งมีเพียงชาวเนโกแลนด์และผู้ที่สามารถเข้าไปในโดมแห่งปัญญา และสามารถเรียนรู้ศาสตร์แห่งการเจรจาการค้าทุกอย่าง จนกลับออกมาเท่านั้น จึงจะสามารถเข้าใจและอ่านออก หวังว่าวันหนึ่งคุณจะพร้อมที่จะเดินเข้าไปในโดมแห่งปัญญานะ